แพนให้อะไรเราหลาย ๆ อย่าง ให้เรามีประสบการณ์
ทำให้หลาย ๆ คนไม่ตกงานยังมีงานทำอยู่
ก็อยู่แพนมา ยี่สิบสาม ปี ก็ได้บริษัทแพนให้โอกาสที่ได้ทำงาน ได้ส่งเสียลูกจบปริญญาตรี แล้วลูกก็มาทำงานที่นี่ด้วย ตอนนี้ปลดเกษียณแล้วนะคะ
เราอยู่กับแม่กุ้งนะคะ เป็นบุคคลที่อยู่กับบริษัทแพนมานานมาก แม่อยู่กับบริษัทแพนมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ทำไมแม่ถึงยังเลือกทำงานอยู่ที่บริษัทแพนคะ เพราะอะไร
คือเพราะว่ากลุ่มแพนให้อะไรเราหลาย ๆ อย่าง ให้เรามีประสบการณ์ในการทำงานฐานะดีขึ้น
จุดเด่นของรองเท้าแพนคืออะไร
เป็นงานที่เราประดิษฐ์ด้วยงานฝีมือของเรา craftsmanship คุณภาพให้กับลูกค้า
พี่ก็ชื่อแพนเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
ตายแล้วเราเจอพี่ชื่อแพน ทำไมพี่แพนถึงเลือกอยู่บริษัทแพน อยู่แบรนด์แพนเพราะอะไรคะ
ให้อาชีพมีรายได้ ให้เงินไว้ดูแลครอบครัวทำให้หลาย ๆ คนไม่ตกงานยังมีงานทำอยู่ ขอบคุณทุก ๆ ออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามานะคะ จะได้มีงานทำ
ขอบคุณลูกค้า Minimall Football Club และ โอ โอ เอ Sport มาก ๆ เลยนะคะ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วย support พี่ ๆ ทำให้พี่ ๆ ได้มีงานทำ และขอบคุณบริษัทแพนค่ะ ที่ได้ผลิตรองเท้าดีๆ กับรองเท้าที่อึดถึกทนอยู่คู่คนไทยมาช้านาน
ให้พี่มีงานทำถึงทุกวันนี้ภูมิใจมากที่ทำรองเท้าของแพนเมื่อตั้งแต่
อ่า
ยี่สิบ ปีที่แล้ว จนถึงนี้ก็ยังมีความภูมิใจที่ได้ประกอบ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนรองเท้าแพนของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝาก support บริษัทแพนด้วยนะคะ